สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ผมทำคลิปมานะนี่จะเกือบสามปีแล้วนะครับนะได้นำมุมมองนะครับความคิดเห็นการวิเคราะห์นะครับจากนักวิเคราะห์ต่างชาตินะหลากหลายท่านเหลือเกินนะเท่าที่ผมวันนี้ประมวลมานะให้ชมกันนะครับนะก็เกือบสิบท่านละจริงๆอาจจะมากกว่านี้นะครับนะเพราะว่าบางท่านผมก็ติดตามต่อเนื่องนะบางท่านผมก็นานๆตามครั้งหนึ่ง แต่ว่าก็จะมีมุมมองความคิดเห็นคล้ายคลึงกันนะในกลุ่มคนนะที่ผมพูดมาก็มีปลีกย่อยบ้างที่แตกต่างนะครับ อย่างท่านแรกเนี่ยคุณเรดาริโอเนี่ยนะผมก็ทำหลายคลิปเหลือเกินนะผมติดตามมาก็มองว่าบุคคลนี้นะครับเป็นบุคคลที่มีความคิดเชิงปรัชญานะ สูงทีเดียว อีกท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณจิมริคาร์ดนะบุคคลนี้ก็จะมีความเฉลียวฉลาดนะครับในเรื่องของตรรกะนะ logic ความเป็นคณิตศาสตร์นะความเป็นวิทยาศาสตร์นะครับนะมองอะไรเนี่ยเป็น systematic thinking นะมองเป็นระบบ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า ตลอดเกือบสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะผมเอามุมมองจากหลากหลายนักวิเคราะห์เหลือเกินเพื่อให้เกิดการตกผลึกทางความคิดเห็น นะด้วยตนเองนะครับ จากการฟังนานาทัศนะ เพราะว่าการตกผลึกความคิดเห็นด้วยตนเองจากการฟังนานาทัศนะเนี่ย มันจะทำไปสู่การตัดสินใจด้วยตนเอง และเราก็จะรับผลนั้นด้วยตนเองนะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ นะตามหลักพุทธนั่นก็คือหลักของกรรมนะไม่มีใครทำกรรมแทนกันได้นะครับ หน้าที่ของผมเนี่ยนะจึงสะท้อนนะมุมมองความคิดเห็นที่หลากหลายจากนักวิเคราะห์ในสหรัฐในตะวันตก นะครับนะรวมถึงในตะวันออกด้วย นะเพราะว่าคุณจิมโรเจอร์นี่ก็ย้ายมาตะวันออกแหละ นะครับก็มาลงทุนที่ตะวันออกเยอะนะคุณจิมโรเจอร์เนี่ยนะตำนานนะของ ตลาดหุ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะ ในตลอดสามปีมาเนี่ย ผมจะพยายามแปลนะเรียบเรียง นะความคิดของบุคคลเหล่านี้แหละครับนะที่ได้เอ่ยนามไปแล้วรวมถึงคุณปีเตอร์ชิฟด้วยนะได้ทำหลายคลิปนะเกี่ยวกับมุมมองความคิดเห็นของเขาซึ่งมีประโยชน์นะครับผมมองว่ามีประโยชน์ แต่ว่าผมไม่ได้บอกทุกท่านต้องเชื่อเขาทั้งหมด นะครับทุกท่านต้องฟังไปเรื่อยๆฟังไป เก็บ เล็กผสมน้อยฟังไปเรื่อยๆนะเหมือนที่ผมได้ฟังมาก่อนนั้นเนี่ยนะห้าปีที่แล้วหกปีที่แล้วนะมั้งครับ นะนับรวมถึงปีนี้ที่เกิดวิกฤตเนี่ยนะผมฟังบุคคลเหล่านี้นะเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้ว นะฟังไปนะก็เกิดการตกผลึกทางความคิดเห็นด้วยตนเอง นะครับ นะอย่างท่านนี้ก็คือ Professor Richard Wolff นะครับท่านนี้ก็จะพูดตรงนะพูด ด้วยหลักเหตุผล ซึ่งบุคคลที่ผมเอ่ยนามมาเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความคิดในเชิงเหตุผล นะครับ มีการเชื่อมโยงนะของเหตุปัจจัยอย่างเป็นระบบนี่แหละครับถึงค่อนข้างสอดคล้องกับมุมมองบูรณาการส่วนตัวผมนะครับ ซึ่งเมื่อผมฟังผมก็ติดตามนะครับนักวิเคราะห์ซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์บ้างนักยุทธศาสตร์บ้างนะเหล่านี้นะมาเรื่อยๆ นะ อ่าแล้วยังมีอย่าง คุณเดวิดฮันเตอร์เนี่ยนะเพิ่งได้ฟังมาไม่นานมาเนี่ยนะครับ นะแต่ว่าก็ชื่นชอบนะครับว่ามีความคิดเห็นเนี่ยซึ่งผมมองเห็นคล้ายคลึงกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะ ผมบอกว่าสิ่งเหล่านี้เราต้องรับฟัง นะครับเพื่อให้เกิดการตกผลึกนะทางความคิดเห็นด้วยตนเองนะครับอย่างท่านนี้คุณจิมโรเจอร์เนี่ยผมก็ฟังมาหลายคลิปเหลือเกินนะครับ ท่านนี้ก็คือตำนานนะครับอของ ตลาดหุ้นสหรัฐเลยนะครับนะเป็นผู้ที่ ทำกำไรมหาศาลนะในตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ลาออกมานะไปท่องเที่ยวทั่วโลกนะตอนนี้ก็ไปอยู่สิงคโปร์กับครอบครัวนะครับอันนี้ย้ายจากตะวันตกมาตะวันออกก็มองว่าจีนเนี่ยนะจะพังงาดขึ้นมานะเป็นมหาอำนาจใหม่ของโลก ก็มองถึงโอกาสในทางฝั่งตะวันออกนะท่านนี้นะคุณจิมโรเจอร์นะ เห็นไหมครับบุคคลเหล่านี้ให้มุมมองที่น่าสนใจ มีความคิดมีเหตุผล นะครับมองความเชื่อมโยงนะของเหตุปัจจัยต่างๆนะมอง เหตุปัจจัยพื้นฐาน มองโครงสร้างของระบบเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมนะฮะหรืออย่างท่านนี้นะครับคุณเบนจอห์นสันนะซึ่งผม ได้ นำความคิดเห็นนะของเขามาแปลบ้างนะมาสรุป ให้หลายท่านฟังบ้างนะครับว่า ทฤษฎี Dollar Milkshake Theory ของเขาเนี่ยที่มองว่า ดอลลาร์จะแข็งแกร่งที่สุดนะเป็น king ของบรรดา fiat currency เนี่ยสุดท้ายก็ต้องมาเจอกับทองคำนะแล้วมุมมองของเขาก็คือ ทองคำเนี่ยนะก็จะเป็นผู้ชนะในที่สุดนะท่านนี้แหละครับ นะทฤษฎี Dollar Milkshake Theory นะครับทฤษฎีนมปั่นนะที่ผมได้แปลหลายคลิปเหลือเกินนะสะท้อนออกมาถึงมุมมองความคิดของเขา ซึ่งเราเห็นว่าแต่ละท่านอาจจะมีมุมมองแตกต่างกันบ้างนะครับในปีกย่อยนะแต่เห็นคล้ายคลึงกันในลักษณะที่ว่าปัญหาเชิงโครงสร้างของระบบ ปัญหาทางระบบทุนนิยมระบบการเงินปัจจุบันที่ใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินออกมาเนี่ยนะมันได้สร้างปัญหา ส่วนท่านนี้ก็คือ เอ่อ เขาเรียกว่าบอลคิงนะเจฟฟรีย์กันล็อกนะท่านนี้ผมก็ได้ทำคลิปนะ พูดให้ฟังหลายครั้งนะถึงว่าเขาก็มองเห็นเหมือนกันว่าจะเกิดปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับนะที่ผมรวบรวมมานะถึงบรรดาผู้คนต่างๆนะที่ผม ได้ฟังมาในตลอด ห้าถึงหก ปีนะแต่สุดท้ายเนี่ยผมแนะนำว่าทุกท่านนะครับต้องให้เกิดการตกผลึกความคิดเห็นด้วยตนเองของตนเองอย่างผมเนี่ย ฟังมาผมก็ไม่ได้เชื่อทั้งหมด แต่ผมก็ฟังมาคิดพินิจพิจารณาไป เจาะลึกไปด้วยสติปัญญาตนเองและติดตามข้อมูลข่าวสารไปฟังไปติดตามไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งความคิดตกผลึกนะก็มาพูดให้ฟังหลายครั้งว่าผมเห็นภัยอันตรายต่างๆทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับอาจจะเกิดวิกฤตนานามีความไม่แน่นอนพลิกผันต่างๆนะหรืออย่างท่านนี้นะครับคุณไมค์มอรนี่เนี่ยนะซึ่งผมก็เอามา แปลนะฮะถึงเอ่อเรื่องระบบการเงินการสร้างเงินกระดาษขึ้นมาทำอย่างไรนะครับหนี้สินสร้างมาแล้วเป็นเงินกระดาษออกมาได้อย่างไร ซึ่งเขาก็มีวิธีการทำให้เข้าใจได้ง่ายนะครับเป็นนักวิเคราะห์ที่เก่งท่านหนึ่งนะก็สร้างโมเดลในการคาดการณ์ราคาทองคำต่างๆซึ่งผมก็ได้พูดให้ฟังหลายคลิปเหมือนใครที่สนใจนะครับนะบุคคลเหล่านี้สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับนะถึงมุมมองของเขา แต่สำคัญที่สุดก็คือการตกผลึกความคิดเห็นด้วยตนเองจากการฟังนานาทัศนะนี่เอง เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับนะผมก็เป็นเช่นนั้นนะครับก็ต้องฟังจากหลายท่านแล้วต้องมาคิดพิจารณาก่อนแล้วตกผลึกความคิดเห็นผมถึงสร้างชุดความคิดของผมออกมาว่า ผมยังมองว่า วัฏจักรวงรอบนะครับของการเกิดปัญหาเนี่ยยังมีอยู่นะครับในทศวรรษนี้จึงแนะนำว่าให้กระจายความเสี่ยงไว้ในสินทรัพย์ที่แท้จริงให้พร้อมก่อนกลางปีหกสี่ สุดท้ายการตัดสินใจด้วยตนเองและรับผลนั้นด้วยตนเองสอดคล้องตามกฎแห่งกรรมนะครับ นั้นสิ่งนี้นะจึงมาเล่านะแบ่งปันให้ฟังกัน นะครับ จะได้เข้าใจนะจะได้ รู้ว่าตัวเรานั่นเองอ่ะสำคัญ ฟังใครสุดท้ายให้ตกผลึกที่ความคิดตัวเราเองและตัวเราเองต้องตัดสินใจด้วยตัวเราเอง และกล้าจะรับผลนั้นไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีด้วยตนเองนะครับ ใครชอบนะครับฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์แชร์กดติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ